สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมนี่เลยนี่นะคะก็เข้าไปเลยนะ เราจะไปเล่นกันนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ชื่อนะว่าเป็นชื่ออะไรแต่ว่าเรารู้จักอยู่ อืมเราเห็นใน TikTok เขาก็เล่นนะ นี่ค่ะทุกคน มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า โอเค ไปเลย อ้าว โดนยิงเลยทุกคนคือเราขยับอะ เกมนี้อะ เล่นใหม่นะคะทุกคน โอเค โอเคได้ได้ โอเคไปกันค่ะทุกคน เราจะถึงเส้นชัยหรือเปล่า อุ้ยเสียงปืน โคตรดังเลย ไปกัน อุ้ย เราไม่ขยับอะค่ะทุกคน เล่นใหม่นะ โอ้โห ไปกันเลย เราเกือบถึงเส้นชัยแล้ว โอเคไปกันเลยนะคะทุกคนอ้าว ตายอีกแล้วค่ะทุกคน เราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย เราต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ แล้วก็ปิดเทอมแล้วนะคะก็เลยมาเล่นเกมนะ ไปกันเลย โอ้โอ้ย ตายแล้ว <laughs> เราจะเล่นอีกรอบนะจนกว่ามันจะได้ที่หนึ่งค่ะทุกคน ไปกันเลย นี่ โอเค โอ้ ตายอีกแล้วค่ะทุกคนตายอีกแล้ว จะเล่นใหม่อีกรอบนะคะทุกคน เราจะเล่นไม่มากนะคะทุกคนเราจะ แบบ เครื่องเรามันจะเต็มนะคะทุกคนจะเอาแค่สองสามนาทีนะ โอเคไปกันเลย โอเครอดค่ะ ก็คือเหลือแค่เราหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยตายแล้ว เอาอีกรอบนะ รอบนี้รอบสุดท้ายค่ะทุกคน ที่เราจะเล่นนะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย โอเคไปกันเลย <laughs> ยังไม่ตาย อุ้ยตายแล้วว่าค่ะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย